อายุท่านก็ 80 แล้ว ก็ย่างบ่ค่อยปานใด
เนาะ เบิ่งวันพระมื้อนี้เนาะ คนมาหลายเป็นพิเศษ
มันก็เป็นธรรมดา
วันข้าวประดับดิน
ช้าลง อายุก็น้อยลง
ผู้ยายแล้วก็มี <laughs> ผู้บ่ทันยายก็มี อันนี้ได้ยายไปเนาะนี่ ได้ยายไป
ยายข้าว เอายายข้าวประดับดิน
บ่ ยังบ่ ได้เอามานำอยู่บ่
<laughs>
เอา บุญข้าวประดับดินเนาะ ลางวัด ลางวัดกับเพิ่นฉันข้าวตอนเช้าเรียบร้อย ค่อยไปยายลางวัด ลางวัดเพิ่นก็แต่ตี 4 ตี 5 พุ้นนะ เอา มื้อนี้วันพระ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดดงคำวนาราม ครับ รู้สึกว่าคนหลายเป็นพิเศษอยู่ดอกมื้อนี้ วันพระก็เป็นบุญข้าวประดับดินพร้อมเนาะ เอา อีกบ่โดนก็สิแม่นบุญข้าวสากต่อไปนี่ ครับ คือบรรยากาศอยู่ที่วัดดงคำนี่ล่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ใส่บาตรเช้าอยู่เนาะ ใส่บาตรตอนเช้า บุญข้าวประดับดิน <laughs> บ่ได้ยายข้าวสากมื้อเช้านี่ ลางวัดเพิ่นก็ยายฉันเช้าเรียบร้อย ก็ยายก็มี <laughs> บุญอีกจักหน่อยก็สิแม่นบุญข้าวสาก <laughs> มื้อนี้บุญข้าวประดับดินเพิ่นยายตั้งแต่ตี 4 พุ้นนะ <laughs> นี่ล่ะคือบรรยากาศอยู่ที่วัดดงคำเนาะ บุญข้าวประดับดินมื้อนี้ครับ คือบรรยากาศตอนนี้เพิ่นก็ใส่บาตร ที่จริงเนาะ การยายข้าวประดับดิน ลางวัดเพิ่นก็ฉันเช้าเรียบร้อยแล้ว ค่อยไปยายข้าวสาก อยู่วัดดงคำก็ เพิ่นก็ไปยายตั้งแต่ตี 4 พุ้นละ <laughs> ครับ เอาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันบาดนี้นี่ครับ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มีผ้าป่า ต้นผ้าป่านำ เพิ่นว่าออกพรรษาว่าซั่น ค่อยสิเฮ็ดบุญผ้าป่าบำรุงวัดนะครับ
ตามันมีเงินอยู่บัดนี้ แต่ว่าตาบ่มี เขาตัวไกลๆ ก็ลำบาก บ่แม่นจังซี่บัดนี้ ว่าสิไปหลานก็หาแล้วแหละ ไปโดนก็บ่ได้นี่ไปกับลูกหลานนะ
ขอผลเด้อ ท่านไปนำแล้ว ที่พ่อแม่ให้มีความสุขความเจริญ ขอกุศลผลบุญที่คุณพ่อแม่ทำ
โอ้ กระเป๋าเงินใหญ่เลย
นะครับ เดินทางให้อีพ่อแม่เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ มีความสุขความเจริญ หายเจ็บหายปวด จากโรคจากภัย นะครับ ทำบุญ ส่งสู่ ไปเสริมบุญเสริมบารมี ซื้อบุญซื้อบารมีนะครับ ทานกุศลเราก็หน่อยนะครับ แต่ตามของเราเองนะครับเนาะ มีน้อยก็ทานน้อยนะครับ มีมากทานน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ บาทหนึ่ง 5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญกุศลนะครับเนาะ ก็เป็นบุญกุศลนะครับ ทำบุญ
ย่างไกลบ่
เรามีข้าวใส่บาตรสอง
อ๋อ คนใส่บาตรเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่วัดดงคำเนาะ รู้สึกว่าคนมาหลายอยู่ดอก ผู้น้อยๆ ก็ใส่บาตรคือกัน คือการยายข้าวประดับดินเนาะ บุญวันข้าวประดับดินครับ คือประเพณีอีสานครับ เพิ่นมายายตั้งแต่เดิกพุ้นละ ตี 4 อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปเนาะ ภาคอีสานนะครับ คือประเพณีบุญข้าวประดับดิน